Altis 1.6 ตัว G ปี 2018 ป้ายทะเบียนสวยๆนะ พร้อมกับยางกู๊ดเอียร์ปี 23 ให้ดูสภาพภายในก่อนบอกเลยว่าโคตรสวยนะ ตัวเบาะนี้เป็นเบาะหนังสีครีมแจ่มๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่อย่างสวยเลยครับ ให้ดูสภาพของห้องเครื่องก่อนบอกเลยว่าใหม่มากนะ สภาพ1ใน100เลยสภาพนางฟ้าสุดๆ ฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงแท้จาก Toyota ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing นะวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะตัว 1.6 ตัว G ปี 2018 กับป้ายทะเบียนสวยๆเลย3กล61 เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะ เลขไมล์นี้บอกเลยว่าไม่ถึงแสนนะเลขไมล์อยู่ที่ 95,000 ย้ำอีกทีเลขไมล์อยู่ที่ 95,000 ตัวนี้เป็นตัว 1.6 ตัว G ราคาที่ 419,000 บาทสวยๆเลย กลัว FC ไม่ทันกันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆได้แค่ล้างแล้วก็เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อน สวยๆเลยก่อนจะไปชมรีวิวรอบคันนี้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะในช่อง MN Racing แล้วก็ฝากลูกค้าด้วย ถ้า ลูกค้าอยากทราบว่าเครดิตตัวเองไปได้หรือไม่นะ ผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างเพิ่มเติมนะสามารถไปกรอกข้อมูลได้ผมจะเช็คให้ข้อมูลเบื้องต้นนะว่าสามารถไปได้หรือไม่ผ่อนได้หรือไม่ซื้อได้หรือไม่นะเป็นการเช็คข้อมูลเบื้องต้นเฉยๆนะโอเคครับมาในส่วนแรกก่อนเลยให้ดูไฟด้านหน้านะ บอกเลยว่าใสมากไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะภายในไม่มีรอยไอน้ำนะให้ดูสภาพเลยตัวโครเมียมบอกเลยว่าสวยมาก กับป้ายทะเบียนสวยๆ61ให้ดูสภาพของกันชนก่อน บอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือเล่มสูญหายแน่นอนผมรับประกันได้บอกเลยว่าสวยๆคันนี้ สภาพนี้น้องป้ายแดงสุดๆนะตัวฟิล์มนี้ฟิล์มเขาเสียนะเดี๋ยวผมฟรีให้เลยแถมฟิล์มให้เลยขนาดเท่าไหร่บอกผมมาเดี๋ยวผมติดให้ส่วนมากผมจะติดด้านหน้า40นะแล้วก็รอบคัน60ประมาณนี้นะมาในส่วนของยางก่อน ตัวยางนี้ได้เป็นยางปี 2023 เลยนะเป็นยางปีใหม่แล้วให้ดูจากสภาพของดอกยางบอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวๆเป็นของกู๊ดเอียนะเป็นของกู๊ดเอียมาในขนาด 205/55 นะ R16 เป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 ทั้ง 4 ล้อเลยตัวนี้จะได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเพราะระบบความปลอดภัย ABS เขาก็มีมาให้นะ Toyota เขาทำมาดีในเรื่องนี้ มาดูในส่วนถัดมาเลยภายในซุ้มล้อนะตัวโช้คนะจุด mark การยาซิลิโคนจากโรงงาน หัวน็อตคมกริบทุกตัว บอกเลยว่าสภาพนี้หายากมากนะแล้วก็ไมล์นี่น้อยด้วยไมล์อยู่ที่ 95,000 นะย้ำอีกทีไมล์อยู่ที่ 95,000 รีบโทรหาผมเลย 063-407-8822 8822 ให้ดูสภาพของฝั่งซ้ายเต็มๆก่อน บอกเลยว่าสวยสุดๆนะ ให้ดูตรงเหลี่ยมรถนะ บอกเลยว่าคมกริบมาก สวยๆนะคันนี้สวยๆ ให้ดูสภาพของล้อหลังก่อน ตัวล้อหลังนี้เป็นล้อหลังฝั่งซ้ายนะ สภาพล้อแม็กยังอยู่ในสภาพดีเลย เหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะ สวยๆภายในซุ้มล้อก็บอกเลยว่าสวยงามมาก สวยงามสุดๆโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันให้ดูกระจกก่อน ตัวกระจกนี้เป็นกระจกแท้จาก toyota นะ เป็นกระจกปั๊มดำ toyota นะ เป็นกระจกแท้จากโรงงานเลย ไม่ใช่กระจกเทียบเชียงกงมานะ ผมบอกไว้ก่อนนะ รีบโทรมาเลยมาปรึกษาผมได้นะ ไม่ต้องกลัวผมนะ ผมไม่ใช่ไฟแนนซ์ผมเป็นเซลล์ขายรถผมก็อยากขายรถเหมือนกัน มาปรึกษาได้มาคุยกับผมตรงๆได้ ผมให้คำปรึกษาครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแมนน้อยจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี มาในส่วนของด้านหลังนะอัลติสนะตัวนี้สวยๆเลย พร้อมไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะ สวยๆให้ดูสภาพก่อนบอกเลยว่าใสขาวไม่แตกไม่ลอกนะ โครเมียมก็ของแท้เลย สภาพโครเมียมนะ สภาพของกันชนด้านหลังนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 ตำแหน่งนะ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยสวยๆสวยๆเลย เดี๋ยวให้มาดูฝั่งขวา ฝั่งขวานี่ให้ดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนะ บอกเลยว่าเงาสุดๆ น้องป้ายแดงนะ สภาพนี้เป็นสภาพ1 ใน 100นะ หายากเพราะอะไรไมล์น้อยด้วย ไมล์จะย้ำอีกทีนะ จะย้ำหลายๆทีเลยอยู่ที่ 95,000นะ เป็นรถปี 2018 ตัว 1.6 ตัว G ภายในบอกเลยว่าสวยมาก ที่มองเห็นมันยังไม่มีฟิล์มนะ แต่เราจะแถมให้ลูกค้า ผมจะแถมให้ลูกค้า ดูจากสันเหลี่ยมนะ บอกเลยว่าคมกริบมาก มาในส่วนของล้อหลังฝั่งขวานะ ให้ดูสภาพของแม็กอลอย บอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพดีนะ ดอกยางยังสามารถใช้ได้อีกยาวๆย้ำอีกทียางเป็นของกู๊ดเยียนะ ได้ทั้ง 4 เส้นเลยสวยๆสภาพภายในซุ้มล้อบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูล้อหน้ากัน เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะ ตัวอันนี้ยังอยู่ครบปกติเลย ตัวนี้ขัดออกนะ เป็นรอยจระบีเฉยเป็นรอยจระบีขัดออกขัดออก เดี๋ยวผมขัดให้ ลูกค้ารับรถไปต้องรับรถเหมือนป้ายแดงเลยนะ สวยๆต้องรับรถแบบสวยๆเลยถ้ารับรถกับผมนะ แมนน้อยเพชรยนต์นะ ตัวล้อหน้าฝั่งขวานะ สภาพของแม็กก็ยังอยู่ในสภาพดีเลย ภายในซุ้มล้อนะ ให้ดูสภาพของตัวโช้คก่อน ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะ การยาซิลิโคนจากโรงงานก็ยังอยู่ครบปกติหัวน็อตคมกริบทุกตัว ตัวกระจกนี่ก็เป็นกระจกแท้อยู่แล้วนะที่ผมบอกนะผมเดินดูรอบคันให้แล้วสภาพของหลังคาก็มีฝุ่นนิดหน่อยนะเรายังไม่ได้ล้างนะเพราะคันนี้เพิ่งมาใหม่จริงๆยังไม่ได้ชงยังไม่ได้อะไรนะว่าลูกค้าจองไม่ทันกัน เชื่อใจผมได้ผมนี้จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีมาในส่วนของประตูนะให้ดูสภาพของยางก่อน ตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะ ยังสามารถใช้ได้อีกยาวๆนะซิลิโคนด้านข้างสามารถเอานิ้วจิกดูได้แต่อย่าไปจิกแรงมันจะเป็นรอยเล็บ ด้านล่างลงมาจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบนะมาในส่วนของคาน A ตัวคาน A นะตัวบานพับบนและล่างนะตัวท่อหดเก็บสายไฟยังอยู่ในสภาพดีเลยตัวยางเห็นไหมเอ่ยตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของยางนะไม่มีฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอนมาในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนขออนุญาตเอากระดาษออกนะ มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะบอกเลยว่าสภาพใหม่สุดๆให้ดูก่อนว่าไม่มีรอยขาวหรือรอยหมองนะของตัวคอนโซลตัวพวงมาลัยบอกเลยว่าสวยมากไม่มีลอกไม่มีแตกนะ ยังอยู่ในสภาพดีตรงด้านในเขาจะทำเหมือนหนังนะเขาจะไล่ด้วยเป็นด้ายสีดำนะสวยๆเลยพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น CD DVD ได้ ในส่วนของข้างพวงมาลัยฝั่งขวานะตัวนี้เป็น push start นะเป็น Energy Start Stop นะพร้อมกับกุญแจที่เป็น keyless ให้แล้ว ในส่วนถัดมาตรงนี้เป็นส่วนควบคุมกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าจะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในตัวรถนะเดี๋ยวผมจะได้สตาร์ทรถให้ดูกัน โอเค ขอเลื่อนเบาะออกก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยว FC ไม่เห็นโอเคผมขอสตาร์ทรถนะเหยียบเบรกครับ กด push start แค่นั้นเลยมาในส่วนหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะผมขอเลื่อนเข้าไปโอเคมาในส่วนของหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะแสดงอยู่ที่ 95,115 กิโลเมตรแค่นั้นเลยนะสภาพหน้าปัดสวยๆ สภาพหน้าปัดสวยๆเลยพร้อมกับคอนโซลด้านหน้าตรงกลางตรงนี้นะเป็นเครื่องเล่นมาให้เป็นเครื่องเล่น CD DVD ตัวนาฬิกาก็สามารถบอกเวลาได้เป็นแบบดิจิตอล มาในส่วนตรงนี้เป็น Emergency นะเป็น Light Emergency เป็นไฟฉุกเฉินนะก็ยังอยู่ในสภาพดีเลยตัวนี้สียังไม่ได้ขัดยังไม่ทำอะไรนะกลัว FC ไม่ทันกันตรงนี้เป็นช่อง AUX แล้วก็ USB เขาก็มีมาให้เหมือนกันนะผมลองเครื่องเสียงแล้วบอกเลยว่าเบสหนักมาก เครื่องเสียงเขายังสามารถใช้งานได้ปกตินะมาในส่วนตรงนี้เลยตรงนี้เป็นชุดควบคุมการโฟลอากาศภายในรถนะบอกเลยว่าเย็นสุดๆนะเพิ่งเปิดเมื่อกี้ เพิ่งเปิดเหงื่อผมยังติดอยู่เลยนะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้บอกเลยว่าใหม่สุดๆ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะแบบขั้นบันไดเป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นโครเมียมสวยๆนะไม่เหลืองไม่ลอกให้ดูสภาพชัดๆก่อน ตัวเบรกมือยังอยู่ในสภาพดีปกตินะ ตัวนี้เป็นที่วางแก้วยังอยู่ในสภาพดีปกติ สามารถวางแก้วเยติได้เลย ให้ดูประตูแผงประตูฝั่งนู้นนะแล้วก็ฝั่งนี้ยังอยู่ในสภาพดีปกตินะเบาะนี้เป็นเบาะสีครีมสีเบจสวยๆเลยมาในส่วนของที่พักแขนนะ ด้านในเขาเป็นที่เก็บของแบบ2ชั้นนะบอกเลยว่ากว้างมาก กว้างมากนะที่พักแขนก็ยังอยู่ในสภาพดีสามารถวางแขนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารกันผมขออนุญาตดับรถนะโอเค มา ย้ำอีกทีนะราคาอยู่ที่ 419,000 นะเลขไมล์อยู่ที่ 95,000 นะเป็นรถปี 2018 ตัวนี้เป็นตัว 1.6 ตัว G จะย้ำเลขไมล์อีกทีอยู่ที่ 95,000 นะไม่ถึงแสนภายในของ Altis เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วคือความกว้างนะในห้องผู้โดยสารนะตัวเบาะนี้หรูหราเป็นสีครีมสวยๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะด้านหลังคอนโซลก็ยังอยู่ในสภาพดีเลย มาในส่วนของคาน B นะยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยหัวน็อตคมกริบทุกตัวทั้งบนทั้งล่างนะส่วนยางเก็บสายไฟยังอยู่ในสภาพดีไม่มีฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน โอเค ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโทรผมบอกแล้วนะว่าให้กรอกลิงก์ตรงด้านล่างนะคำว่าเพิ่มเติมนะคำว่าเพิ่มเติม สามารถไปเช็คข้อมูลเครดิตตัวเองได้ว่าสามารถไปได้หรือไม่หรือสามารถซื้อได้หรือไม่นะโอเค มาในส่วนของด้านหลังกัน ด้านหลังตรงนี้เปิดขึ้นมานะเปิดขึ้นมานะก็พบกับฝากระโปรงด้านหลังนะ ยังอยู่ในสภาพดีบอกเลยว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน ให้ดูสภาพของ แผ่นกำมะหยี่นะสวยๆสวยๆเลยมาในส่วนของขายึดนะทั้งสองฝั่งเลยหัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบสียังไม่แตกไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน ทั้งสองฝั่งเลยตัวขายึดนี่ไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อแล้วเอามาเชื่อมนะเราไม่ทำอย่างนั้นสภาพสวยๆมาในส่วนของที่เก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างมากนะกว้างสุดๆเลย กว้างสุดๆเลย ตัวนี้ล้อเขาเอาไปทำความสะอาดอยู่นะล้ออะไรเขาไปทำความสะอาดอยู่นะมันมีฝุ่นมันมีอะไรนะ ต้องมีให้ลูกค้าทุกคันนะล้ออะไรนะชุดแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อเขามีครบนะการยาซิลิโคนจากโรงงานมีทั้งสองฝั่ง สวยๆย้ำอีกทีต้องมีล้ออะไรให้ลูกค้านะต้องมีล้ออะไรให้ลูกค้าทุกคันป้ายแดงมายังไงต้องไปอย่างนั้นให้ลูกค้าในส่วนของกันรอยยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยบอกเลยว่าสภาพสวยๆนะตัวยางให้ดูสภาพของตัวยางก่อน ไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะผมลองบิดให้ดูเลยไม่มีรอยแตกลายงานะตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรยังอยู่ครบโครงสร้างบอกเลยว่าคมๆนะ ตัวเหลี่ยมคมๆนะบอกเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะคุณแมนคุณดูยังไงว่าไม่มีชนหนักมาผมบอกหลายคลิปแล้วให้ดูที่ฝากระโปรงนะฝากระโปรงเขาจะตีตา toyota มา จะเป็นฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะไม่ใช่ฝากระโปรงเทียบเชียงกงมาแน่นอนให้ดูสภาพของฝากระโปรงก่อน จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบนะตัวสติกเกอร์มอกนะข้อควรระวังรหัสน้ำยาแอร์เขาคือ R134A ยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยแผ่นกันความร้อนตัวกิ๊บก็ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมให้ดูขายึดของฝากระโปรงก่อน หัวน็อตคมกริบทั้งสองฝั่งเลย ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะสภาพบอกเลยว่าการยาซิลิโคนจากโรงงานนะยังอยู่ครบอยู่เป็นอาร์คอะไรยังอยู่ครบนะทั้งสองฝั่งเลยให้ดูของโครงสร้างภายในก่อน ตัวคานด้านหน้าก็เป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อแล้วเอามาเชื่อมนะไม่มี หม้อน้ำของ Altis ตัวนี้นะตัวปี 2018 นะผมบอกเลยว่าใหญ่มากยาวยันด้านล่างเลยครับตัวคีบไม่มีล้มนะ หมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทได้การเก็บท่อสายไฟท่อของเหลวต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดๆนะ แบตเตอรี่ถ้าค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานที่กำหนดนั้นเราเปลี่ยนให้ เกิน 2 ปีเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้เหมือนกันส่วนน้ำมันเครื่องดำแล้วเราเปลี่ยนให้เหมือนกันเปลี่ยนให้ฟรีเลยพรบภาษีเราต่อให้ฟรีเหมือนกัน แล้วก็มีประกัน มีประกันให้ฉุกเฉินประกันฉุกเฉินให้นั้น1ปีเต็ม24ชั่วโมงเลยเวลาน้ำมันหมดแบต หมดสตาร์ทไม่ติดยางรั่วสามารถโทรได้เลย24ชั่วโมงฟรีนะฟรี1ปีเต็ม เป็น W Smart นะให้ลูกค้าไปเลย มาในส่วนของเครื่องยนต์นะตัวนี้เป็น VVT-i นะเป็นเครื่อง4สูบ16 วาล์วเบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะแรงม้าอยู่ที่125แรงม้า บอกเลยว่าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนสำหรับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะในช่อง แมนน้อย ในช่อง MN Racing นะกับผมแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี อันนี้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยให้เป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้ามีรถใหม่เข้ามาไม่น้อยแบบนี้จะรีบมารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ดูกัน สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ